isuzu D-Max นะจ๊ะ ใครที่กำลังมองหาสายแกร่งแบบนี้วันนี้ต้องรีบมาหาเนเน่เลยเพราะเนเน่จัดมาให้แล้ว ไม่ใช่แค่แกร่งแต่โคตรหล่อนะคะ เพราะว่าคันนี้ได้เป็นทรงสูง สีดำเท่ๆตัดหน้าด้วยโครเมียมค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อย100โลนะคะ วันนี้เนเน่อยู่กับ isuzu D-Max รถปี 2010 นะคะ คันนี้เนี่ยรถเพิ่งเข้าเลย เนเน่นะมาดักก่อนพี่ๆเขาเอาไปล้างเลยนะ เพื่อจะรีวิวให้ลูกค้านะคะ ได้เห็นความเดิมว่ารถคันนี้นะคะ เข้ามานะเป็นยังไงสภาพเป็นยังไงนะคะ ด้านหน้านะจ๊ะ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆค่ะ ตัดกับสีรถที่เป็นสีดำนะแบบนี้เลยนะคะ ตาไฟคันนี้นะคะ เดี๋ยวเนเน่ล้างทำความสะอาดให้นะคะ ตรงนี้มันมีการใช้งานมาเนาะแล้วก็ร่องรอยตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวเนเน่ดูแลให้ทั้งหมดลูกค้าจ๋า ไฟตัดหมองมีมาให้ครบนะคะ แล้วมาดูที่ด้านข้างค่ะคันนี้นะ ได้เป็นแม็กอลลอยนะคะ จาก isuzu เลยส่วนยางเนี่ยเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ไม่ได้ให้ยางแบบนี้ไปแน่นอนนะคะ ได้เป็นยางใหม่ไปเลยนะจ๊ะลูกค้า คันนี้อย่างที่เนเน่บอกค่ะเขาเป็นตัว Highlander นะคะ เพราะฉะนั้นบันไดด้านข้างมีมาให้ค่ะ กระจกมองข้างนะคะคันนี้จะเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้ และส่วนฟิล์มนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะเนเน่นะคะ ติดให้ใหม่ฟรีไปเลยค่ะ รอบคันลูกค้าและให้ดูความสวยของคันนี้นะคะ สวยมากๆ และเดี๋ยวแอบเปิดภายในให้ชมกันนิดนึง นี่นะคะ ไม่ต้องกังวลบางคนเฮ้ยทำไมเบาะเป็นแบบนี้เน่อ๋อนี่มันเป็นที่หุ้มเบาะพี่จ๋าเดี๋ยวน้องถอดทิ้งแล้วก็ซักเบาะให้นะคะ สปาภายในให้นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะคะคันนี้จะได้ไปแบบสวยๆเลยค่ะ มาดูที่ด้านหลังนิดนึง ตรงนี้เดี๋ยวยางหลังก็เปลี่ยนให้นะ ดูแลให้ทั้งหมดนะคะ แล้วดูรอบคันคันนี้เป็นตัว Super Platinum ด้วยนะ เป็นตัว Super Platinum นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 ค่ะ DDI นะคะสำหรับคันนี้ นี่ให้ดูสีรถนะคะ ให้ดูสีรถเลยคันนี้คือสวยมาก ใครที่สนใจใครที่อยากได้นะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาช่องทางการติดต่อเน่ขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในส่วนคนขับกันค่ะ เดินตามมาเลยจ้ะ เปิดเลยค่ะ เปิดโชว์นิดนึงนะคะ ให้เห็นเลย ให้เห็นภายในกันนิดนึงนะคะ คันนี้พวงมาลัย power นะลูกค้า เกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะคะ หลายๆคนน่ะชอบกังวลว่าเฮ้ย เน่ๆคันนี้ฉันจะต้องใช้เป็นมือหมุนหรือเปล่า เพราะเธอบอกรถปี 2010 พี่จ๋าน้องจะบอกว่า มาตามมาดูที่คอนโซลด้านข้างกับเน่ๆเลย คันนี้นะไม่ว่าจะเป็นกระจกตรงนี้และกระจกมองข้างนะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้าหมดแล้ว เพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงเลย และเดี๋ยวเน่ๆจะพาไปดูอีกที่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือห้องเครื่อง ดูรถต้องดูห้องเครื่องนะคะ ทุกคน มาตามมา ห้องเครื่องนะคะ เปิดโชว์แบบนี้เลยให้เห็นเลยว่าห้องเครื่องนะคะ แห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้ม และคันนี้นะเน่ๆจะบอกว่า เดี๋ยวเน่ๆสปาห้องเครื่องให้ แบตเตอรี่ดูแลให้ ของเหลวภายในเครื่องนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด รวมไปถึงตัวกรองอากาศด้วยนะคะ เปลี่ยนให้สำหรับลูกค้าเน่ๆเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ไม่ต้องเป็นกังวล และที่สำคัญ รถร้านเราหลายๆ คนกังวลมากเลย รถปีต่ำแบบนี้ จะมีการรับประกันให้หรือเปล่าทางร้านนะคะ รับประกันเลยไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมไม่มีไฟช็อตไม่มีไฟไหม้ และที่สำคัญถ้ามีอะไรแบบนั้น เรายินดีซื้อคืนนะลูกค้านะ นี่เพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าไปเลย และมีการดูแลหลังการขายให้ตลอด 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นนะคะใครที่สนใจคันนี้นะ ให้รีบทักให้รีบโทรมาหาเนเน่หรือถ้าสะดวกมาที่หน้าร้าน เพราะอยากมาดูรถตัวจริงนะคะ อยากมาทดลองขับนะ ให้แจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อย100 โล เพราะช่วงนี้เนเน่มีโปรโมชั่น จองแค่ 1,000 กับเนเน่วันนี้นะคะ วันรับรถได้ไปเลยน้ำมันเต็มถังพร้อมกับทองคำให้เฉพาะลูกค้าที่ทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่เท่านั้นนะคะ แล้ววันนี้ เดี๋ยวจะบอกราคาพี่สุดหล่อคันนี้ให้เลยนะคะ คันนี้ราคาแค่ 479,000 บาทเท่านั้นค่ะ 470,000 เฮ้ย 379,000 เมื่อกี้ตากล้องแอบเหล่เลยเห็นไหมมัวแต่กังวลราคานะคะ กลัวพูดผิดแต่ก็พูดผิดจริงๆด้วยนะ 379,000 บาทนะ ฟรีดาวน์ออกรถใช้เงิน0 บาท อยากได้รีบทักรีบโทรเข้ามาวันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ